สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมมีกิจกรรมมาเล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวเข้าไปเรียกทุกคนกันก่อน ข้างใน ไป
ทุกคน
นี่อะไรกันนะ
เอาพี่ มาเล่นเกมกันก่อน วันนี้มีเงินรางวัลมาให้ด้วยนะ
ไม่ต้องตีเลยกูโดนทุกวีคเลย
ไปเล่นดีกว่าไปมีเงินรางวัลด้วยวันนี้
มึงคิดว่าเงิน
นี่เงินเนี่ยเงินเนี่ย
เงินฟาดหัวได้หรอ
ได้
เยอะไหม
ถ้ามากพอ
เยอะไหม
สองพัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอเหี้ยอะไรอยู่ไอ้สัส
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับพวกเรา YP Production กับรายการ งานก็ต้องทำกิจกรรมก็ต้องเล่น อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมที่ผมไปเจอมาจากในเน็ต เป็นเกมง่ายๆ เล่นเละๆเทะๆกัน เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแต่ละคนน่ะ จะเละเทะเปื้อะเปื้อน สักแค่ไหน
เฮ้ยเงินแล้ว
ไปดูกัน
แค่นั้นแหละพอแล้วหนักไม่จริง
เริ่มตามพี่นัทกันได้เลย พี่นัทพี่ซ้ายขวา
เอาขวาครับ
ขวาจริง แน่ใจ
เปลี่ยนได้ไหมล่ะ
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้
เอาขวาเหมือนเดิมขวา
แน่ใจ
ได้
หลับตา ห้า สี่ สาม หนึ่ง
เฮ้ย
เรียบร้อย
ไป
เข้าสู่ตาที่สอง บททดสอบแห่งแป้ง ซ้ายหรือขวา
ขวาครับผมเบาๆนะ
เออ
จมูกหักทำกำแพง
เฮ้ย หนึ่ง สอง ตะดา เรียบร้อยครับผม เฮ้ยมันโชคดีจังวะ มาพี่เลือกเลยพี่
มาพี่เลือกเลยพี่ มาพี่เลือกเลยพี่
เอาอันไหนพี่ ซ้ายขวา
เดี๋ยวถามกุมารลูกชายก่อนไอ้จอนไอ้จอน เมื่อกี้ขวาไปสองรอบแล้ว รอบนี้ขอซ้ายเลยครับผม
ซ้ายใช่ไหมพี่ ได้พี่จัดไป
อ้าวเฮ้ย มึงตบกูทำไมเนี่ย
มันใส่เข้าหู
นี่มึงทำกูวิ่งเลยวิ่งเลย
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูคนต่อไปเลย ไป เริ่มที่ข้อแรกกันเลยพี่เอิญ
เอาอะไร
ซ้ายกับขวาเลือกอะไร
ขวาขวา
ขวานะ
อ่าขวา
แน่ใจนะ หนึ่ง สอง
เอาตังค์มารู้เอาตังค์มาเฮ้ยขอบคุณครับห้าร้อย
มา ตานี้แป้ง
แป้ง
ยาซ้ายหรือขวา
ไม่สลับเหรอ
ฮะ
ไม่สลับเลยเหรอ
สลับแล้ว
ขวา
ให้เลือกอีกที
ตาเลย
อ่า
คำตอบมีคำตอบ
โอเคมาหลับตาเลย หนึ่ง
ตังเอามาตัง
เร็วเร็วหลับตาก่อนหลับตาก่อนคนเราไม่ต้องเซอร์ไพรส์หนึ่งสอง
มันมันเป็นแป้งนี่
มันคือแป้ง
แป้ง
มันคือแป้ง
วิปปิ้งครีม
เอาทีอ่ะ
ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาครับ ดีดี
เอาซ้าย
ซ้ายแน่ใจ
เออแน่ใจ
ชี้อีกที
เออ
หลับตาเลย
หลับตา ซ้ายนะหลับตาดิ
เปลี่ยนได้นะ
เปลี่ยนได้นะ
ไม่เปลี่ยน
ห้า
ไม่ไม่ไม่มึงอะเปลี่ยนได้นะมึงอะ
ห้าสี่สาม
เฮ้ยไม่เปลี่ยนดิไม่เปลี่ยนดิไม่เอา
โอเคครับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
รู้ได้ไงวะ มาครับพี่หนึ่งมาเริ่มข้อแรกกันเลยดีกว่า
ไปยัง
มาซ้ายหรือขวาครับ
ได้
ซ้ายแน่ใจ
แน่ใจ
นับหนึ่งให้หลับตา
ต้องหลับตาปะเนี่ย
นับหนึ่ง สอง รับไปครับเงินห้าร้อยบาท มาข้อต่อไป ซ้ายขวา
ขวา ขวาครับ
เก่งจังวะ มาครับขวาครับเรียบร้อยเอาเงินไปห้าร้อยบาทครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะมาอย่างสุดท้ายแล้วเนี่ยพี่อะไรวะพี่หนึ่งไม่โดนเลยเหรอ
ถ้าได้นมผงนะ
มาครับ พี่หนึ่งอยากได้ซ้ายหรือขวาดีตอนนี้วิปปิ้งครีม
วิบเลยเหรอ
อืม
ซ้ายแล้วกัน
ซ้าย
ดูป้ายหน่อย
ชูป้ายหน่อย หลับตาครับ นับหนึ่ง
สอง
สองสาม
บับบับ บับ
มันคือแป้ง
โอเคครับดูคนต่อไปกัน คนสุดท้ายของเราในวันนี้จ้า ไอ้ปุ้ยจุนจ้าครับ ซ้ายกับขวาครับเลือกอะไร
ดูสลับยัง
สลับแล้ว
ขวาร้ายซ้ายดี
นี่เป็นไง
เราเลือกขวาไปเลย
นี่
เราเตรียมใจไว้แล้ว
นะหลับตา หนึ่ง สอง
โอ้ย
ณที่นี้แหล่งพระจิต
ข้อที่สองสำหรับจุนจ้านนี่นะเงิน ขวาร้ายซ้ายดี เลือกขวาหรือซ้ายครับจุน แน่ใจนะ
เปลี่ยนใจเปล่า เปลี่ยนเปล่าถ้าเปลี่ยนรอบนึงเอาป่ะ
ไม่เอา
อ่า โอเคครับมาหนึ่ง
ลืมตาได้
ยิ้มยิ้มรับยิ้มรับ
กีฬาเหี้ย
เต่าไม่กดอ่ะ
มาจุนจ้านของจุนจ้านอันสุดท้ายแล้ว วิปปิ้งครีม
เกิดได้ขอเสยเลยแล้ว จ้างสองร้อยตลับ จ้างสองร้อยตลับ จ้าง จ้างสองร้อยตลับเราต้องใช้อำนาจเงินเลยวะ
มามาข้อนี้ ขวาหรือซ้ายดี
กบทางขวาร้องบอก ขวาชัวร์
ขวานะครับ
ลืมตาได้ เอาอาจารย์ไม่รู้ไปเลยครับ
ที่รักกัน
อ่าถ้าใครชอบกิจกรรมสนุกสนุกอย่างนี้นะฮะถ้าพวกเรามาเละๆเปื้อนๆสกปรกกันอย่างนี้นะฮะอ๋อไม่ได้ยินแล้ว <laughs> ไม่ได้ยินไปแล้ว อ่าก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะครับ YP Production นะครับผมแล้วก็มีรายการอื่นๆของพวกเราด้วยอย่างอาทิเช่น ครัวมงคลนะฮะโอ้ย อะไรครับเนี่ย แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการอื่นของพวกเรา YP Production ด้วยนะแค่นี้แหละเป็นรายการไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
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 เนี่ยมันมันก็เปื้อนแค่หน้าก็ดีอยู่แล้ว
นี่แต่ผมให้เท่
ไอ้ที่บอกผมกูไม่ค่อยจะมีอยู่
เออผมยิงแต่ผมมา
เฮ้ยไม่เคยเห็นเราเขาเนี่ย
นี่ไงบำรุงผมน้ำนม
ผมไหม เท่จังเลย